ตลักษณ์นี่เด่นๆเลยครับจอดหันแล้วครับ
จ้าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนอยู่จ้าท้อง6
เบิ้งครับ
เดือน ค่ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อยรับประกันท้องให้เป็นแม่สาวจ้า
แม่สาว
ค่ะแม่สาวลูกสาว1,500,000ค่ะ
เพิ่นเป็นลูกสาวล้าน
สถานะผสมเจ้าเงินดีผ่านรอบค่ะ ตัวนี้ใบหลอด
พานหนึ่งนี่ครับเบิ้งไทยครับแม่ลูกครับ แม่ลูกตัวเมีย นี่ครับเบิ้งครับ ผู้ต้องการไปพัฒนาเดี๋ยว อีกเลี้ยงอีก 2-3 เดือนเดี๋ยวเมียเพิ่นก็ขึ้นได้ผสมอีกครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ คอกน้องบีบีครับ บ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพร้อมน้องบีบีด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ท้ายทำวันที่21 เมษายน 67ครับมีมาฝากพ่อพี่น้องเขาจักโตครับ
ซี่โตจ้า
สี่โตนะครับมีแม่ลูกแม่ท้อง
จ้า ค่ะแล้วก็แม่สาวจ้าแล้วก็สาวน้อยจ้า
ผู้ ใดถามหาแม่ลูกแล้วครับช่วงสงกรานต์ของหานโทรหาผมไลสายครับ ติดตามเลยครับมื้อนี้ให้จบคลิป เอาตัวแรกแล้วอย่างไรครับ
ค่ะตัวแรกเป็นแม่ท้องจ้า แม่ท้องท้องตัวที่สองอยู่ในท้องจ้า สูง141ประกัน140จ้า
สูง141ครับ ได้ลูกมาประมาณจากโตก่อน
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้า
ลูกสองในท้องครับนี่ครับเบิ้ง
ค่ะลูกตัวที่สองในท้อง
ลำเนื้อลำตัวยาวแข้งขายาว ผิวพรรณดีสวยครับ ยางวนไหนพอมีพี่น้องเขาเบิ้งครับ นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง นี่ครับแม่ท้อง สวยๆเลยครับเอ้ยยืนหันแล้วครับ นี่ครับเบิ้งกระดูกแข้งขาเบิ้งลำเนื้อลำตัว นี่ครับซูมให้เบิ้ง โอ้งามครับเอายางมาครับยางมาพอมีพี่น้องเขาเบิ้งเล็บจังน้อยนะ นี่ครับ
เอาลูกไปย่าง
นี่ครับอัตลักษณ์นี่เด่นๆเลยครับจอดหันแล้วครับ
จ้าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนอยู่จ้าท้อง6
เบิ้งครับ
เดือน ค่ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อยรับประกันท้องให้จ้า
นี่ครับเบิ้งครับหน้าตาทั้งเขาสวยทั้งเขาเปิดกว้างตาแต้มแบบ
จ้าเพิ่นท้องก็เอาเพิ่นนะจ้าพี่ต้น
นี่ครับนี่เอกสารมีครับ
ค่ะท้องกับตัวนี้
นี่ครับงาม แบงค์อะไรครับแม่นี่
แม่นี่เปิดแบงค์ไว้49,000 บาทค่ะ
49,000ครับเพราะซื้อมากๆท้อง6 เดือนอัตลักษณ์ก็ยังเห็นแหละครับตาแต้มแบบขาวๆปีกผีเสื้อ ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับตาแต้มแจ่มจำคออ่องคอเป็นแบบผูกโบด้วยครับ
ตรวจท้องแล้วเด้อจ้า ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องให้เลยค่ะ มีคลิปอุลตราซาวด์ด้วย
นี่ครับพร้อมคลิปอัลตราซาวด์ถือว่าท้องชัดเจนท้องแก่แล้วครับ6 เดือนแล้ว นี่ครับ นี่ครับสวย โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ ครับแม่ที่สองเขาไล่เดียนะครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวจ้า
แม่สาว
ค่ะแม่สาวลูกสาว1,500,000ค่ะ
เพิ่นเป็นลูกสาวล้านห้าแสนเลย
แม่นจ้า
สถานะอะไรครับ
มี ค่ะมีใบมีหลอดด้วยสถานะผสมเจ้าเงินดีผ่านรอบค่ะ ตัวนี้ใบหลอด
ผ่านหนึ่งรอบแล้ว
แม่นจ้า
ส่วนสูงมันเท่าไหร่ครับนี่
ส่วนสูงสูง140จ้า
140ถือว่าเป็นควายงามที่พัฒนามาแล้วครับ ที่พัฒนาแล้วเพราะว่าพัฒนามาสั้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นงัวกับ F1 ตัวเพิ่นน่ะมีสายเลือด สั้นหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ในท้องอีกสั้นสอง ถือว่า F1 F2 เบื้องด้านหน้าเลยครับเบื้องด้านหน้านี่คืออัตลักษณ์สวยหัวโหนก ตาแต้มแก้มจำข้ออ่องถุงน่องขาวเอือกมักเผานี่ครับความหนา ช่วงไหล่หนากำไรขาซี่ข่าง เป็นควายงามตัวหนึ่งเลยครับเอาเบื้องด้านข้างครับ นี่ครับพันธุกรรมสองสั้นครับที่พัฒนามาแล้ว นี่เอินว่าสายพัฒนาได้เต็มปากนะครับนี่พัฒนามาให้แล้วหนึ่งชั้นครับนี่ ฮะบ่ต้องยกขึ้นสูงมาได้ ให้พ่อพี่น้องเขาเบิ้งธรรมชาตินี่ครับ
ถอยหลังลูก
นี่ครับลูกสาวน้องบีบีด้วยครับนี่น้องลูกสาว ให้หลานสาวมาจับครับ ถือว่าสนับสนุนครับเด็กน้อยครับ อายุ15 ปีครับ เก่งครับ เดินหน้าไปครับเยอะอยู่หลังเพิ่นยางไปเลย
เดินหน้าเอาท้ายดูท้าย
ยางบนเลยครับ เพิ่นเคยจูงควายลงสนามประกวดหลายงานแล้วนี่ครับ
วนเลยลูก
นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหาง
วนไปทางนู้น
นี่ครับ เดินมาข้างหน้าเดินมาเลย ให้เบิ้ง
หูเชื่องเชื่องจ้าผู้เฒ่าเด็กน้อยก็เลี้ยงได้จ้า
นี่ครับ เอิกหมักเผาหนาครับนี่เบิ้ง
เล็บกะงามได้จ้าพี่ต้น
นี่ครับนี่เล็บสวย เล็บธรรมชาติครับแต่สวยดี เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นี่เปิดแบงค์ไว้ 45,000 บาทจ้า
45,000 บาทครับ
ค่ะ
พัฒนามาแล้วครับนี่ครับ F2 ในท้องเอาไปรุ่นเอาผ่านเรารอบนึง
จ้า
โตเพิ่นเป็นลูกล้าน500,000
จ้า มีใบพร้อมจ้ามีใบด้วย
งามครับ นี่ครับ
แล้วก็ผสมเงินดีผ่านรอบจ้า
พันธุกรรมสองสั้นครับแนะนำเลยครับราคาพอซื้อมาก
ให้ลูกค้าเอาไปลุ้นท้องเองจ้ะ
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปครับ ครับตัวที่สามเฮา ได้ยังไงครับตัวนี้
จ้ะตัวที่สามเป็นสาวน้อยจ้า
สาวน้อย
ค่ะสาวน้อยลูกเบิ้มจูเนียร์
ลูกเบิ่มจูเนียร์ครับจักเดือนครับ
ค่ะ อายุ7 เดือนกว่าค่ะสูง118
นี่ครับ
ใบหลอดเอกสารครบค่ะ
นี่ก็คือสายพัฒนามาแล้วนี่ครับ
อันนี้เป็นใบของเพื่อนจ้า
พันธุกรรมมาแล้วหนึ่งสั้นครับนี่ผู้ใดหา เอาไปพัฒนาเป็นแม่บอก ในอนาคตครับเอาไปแต่หน่อยอย่างที่เราไปเลี้ยงเอาไปใส่หญ้าได้ยังไปใหญ่ไปหนาครับ ควรมีพันธุกรรมอยู่เดี๋ยวพันธุกรรมมันทำงานครับ นี่ครับเบื้องลำเนื้อลำโต แข้งขายาวดีเอายางเลยครับยางเลย
ค่ะยาวดีขนสีดอกเล่าจ้ะ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนไปลูกยาง
เดินวนให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งครับ
ไปเดินเดินเดิน
ควายน้อยอยู่ครับอาจจะยางท่านได้เจงทาท่านเจงนะครับ เอาไปเลี้ยงผู้ใดมีหญ้ามีหยังหลายครับนี่ เอาไปเลี้ยงเดี๋ยวใหญ่ไปหาคาข้างหน้าแล้วครับนี่ เบิ้งครับเงาหาง เงาหางใหญ่ดี
ไปเดินลูกเดิน
เดินวนเลยครับเดินวนเลย เบิ้งโดยรวมหมดครับควายน้อยมีพันธุกรรมแล้ว มีพันธุกรรมแล้ว เอกสารใบหลอดครบครับ
ค่ะเอกสารใบหลอดครบจ้า มา ยืนดีๆไปวนๆอีกรอบหนึ่ง
ยืนหันแล้วครับ นี่ครับเบิ้งกระดูกแข้งขาใหญ่ยาวดี จับง่ายหู้เชื่องครับนี่น้องเขาจับได้สบายเลยครับ
เอาไปเดินวนลูก
เบิ้งเล็บจังน้อยนะครับเบิ้งเล็บหนาเล็บจังน้อยนะครับ นี่ครับ
ไปเดินเดินไปข้างหน้า
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้งเล็บครับ
ไปเดินเดิน
เบิ้งกันโดนเลยครับ มีแค่4ชุด4โตเอง นี่ครับเบิ้งเล็บ ก้อยกระจับสูงอยู่ครับนี่
ค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงไว้ 19,500 บาทค่ะ
โอ้พอซื้อครับ พอซื้อ
จ้ะ
คนนี้ใหญ่ไปหนาใหญ่ไปหาคา หาราคาไม่เลยเหรอครับนี่
เอาไปถิ่มเส้นยาไว้จักหน่อยกะใหญ่เหรอจ้า
ครับนี่
เป็นตัวเมียด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นสายพัฒนา
ค่ะ
ที่เอกสารใบหลอดทุกอย่างพันธุกรรม
ครบค่ะ
มาแล้วครับสั้นหนึ่ง
เพิ่นมีใบเกิดพร้อมจ้ะ
โอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ นะครับ โคมสุดท้ายเขาแม่ลูกและอย่างไรครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่จ้า
นี่ครับ
ค่ะลูกสาวเพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญจ้า
ลูกเก่าเจริญจักเดือนครับ
อายุ2 เดือน ค่ะแม่เพิ่นได้ลูกตัวที่2แล้วจ้า
ลูกสองครับ
ค่ะ
นี่ครับแม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สูง138จ้า
นี่ครับ
ลูกสาวเพิ่นนั่นมีใบหลอดเด้อจ้าเอกสารครบค่ะ
นี่ครับผู้ใดถามหาสายพัฒนานี่ครับแม่บ้านๆเขาเอามาพัฒนา ใส่กับพ่อพันธุ์ นี่ครับมีเอกสารมีใบเกิดนะครับนี่ แม่ยืนพุ่นละ <coughs> เดี๋ยวไล่ลูกยาง เบิ้ง ไผ่ไว้หันขึ้นเรียนดีจ้ะ นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ นี่ครับเดี๋ยวยังให้เบิ้งครับเด็กควายน้อยมันยังมึนอยู่ครับปล่อย ย่างกะสินี่ครับเอาไล่มันบังกกไม้มันลีดีดีมันหันขึ้นเรียนดีแท้ นี่ครับ
เอาเฟิร์สไล่มาลูก
นี่ครับ แม่ลูกตัวเมียนี่ครับเออยืนหันละยืนหันละ นี่ครับเบิ้งไทยครับแม่ลูกครับ แม่ลูกตัวเมีย นี่ครับเบิ้งครับ ช่วยต้องการไปพัฒนาเดี๋ยว อีกเลี้ยงอีก2-3 เดือนเดี๋ยวเมียเพิ่นก็ขึ้นได้ผสมอีกครับ นี่ครับเพื่ออาจจะห่วงลูกเพิ่นยกน้อยนะครับอาจจะว่านิ่งบันไหนห่วงลูก แบงค์อะไรครับคมนี่
คมนี่เปิดแบงค์ไว้50,000ค่ะ
50,000 บาทครับ แม่ลูกแม่ครับนี่ครับเฟียกันอยู่นี่ ลูกกับสีงามอยู่นะครับถือว่าสายพนาแม่ทรงลูกอยู่ครับนี่
ลูกกับลูกตัวแม่จ้า
คนหยับออกมาในโคกคุ้ยบางเบิดให้เบอร์โทรไปพี่น้องเขานะครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 098-226-1413 ค่ะ
เบอร์นี้ก็เป็นถึง ID ไลน์เนาะ
ค่ะที่ตั้งกับอยู่บ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ครับ Facebook ก็ตามที่ผมขึ้นไปให้บ่ชัดเจนยังไงโทรมาวิดีโอคอลมาครับอยากเบิ้งเอกสารอยากให้ท้ายเบิ้งอยากให้ดึงตลับเมตรให้ไหม ได้เบิดครับอยากต่อรองราคา สอบถามได้เบิดครับ add ไลน์ add เฟซมาได้ครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องของเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณน้องบีบีครับ
ขอบคุณค่ะ